29 ตลาดชีวิต ไก่ที่เกาะคอนไม้ไผ่หน้าห้องแถวในตลาดเก่าของเรา ยังคงก่งคอขับขาน ปลุกผู้คนทุกห้องหาบอยู่ทุกย่ำรุ่ม ราวกับเป็นยามบอกเวลา เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มไขแสงทองขึ้นระบายฟ้า แม่บ้านต่างกระวีกระวาด หิ้วตะกร้าไปจ่ายกับข้าวที่ตลาด แล้วรีบกลับมาก่อไฟหุงข้าว ในเวลาเช้าตรู่ที่อากาศกลางแจ้งแสนจะสดชื่นนี้ ภายในตลาดห้องแถวที่ฉันอยู่ กลับคละคลุ้งด้วยควันไฟจากครัวแต่ละห้องที่กำจายแผ่ซ่านออกมาตามประตูและช่องลม มันมีสีเทาเจือน้ำเงิน แลดูเหมือนหมอกในวันฤดูหนาว ควันไฟจากครัวเป็นควันอันศักดิ์สิทธิ์ที่บอกให้เรารู้ว่า ครอบครัวนั้นๆ ยังคงมีชีวิตอยู่เป็นปกติ สักครู่ใหญ่ๆ หลังจากย่ำรุ่ง ตลาดของเราก็ตื่นเต็มตาด้วยเสียงอันจอกแจ๊กจอแจของผู้ใหญ่และเด็ก ในตลาดเริ่มมีการเคลื่อนไหวกันใหม่ อีกครั้งหนึ่ง หลังจากเงียบเหมือนสลบไสลไปหลายชั่วโมงในราตรีสีนิล แม่บ้านง่วนอยู่ในครัว ตระเตรียมอาหารเช้าสำหรับพ่อบ้านและลูกๆ ความเป็นเมียและความเป็นแม่ เป็นพันธนาการที่มีค่าของชีวิตหญิงตลอดมา นับแต่โลกมีผู้หญิงคนแรกสืบมา จนกระทั่งวันนี้ ผู้หญิงชาวจีน เท่าที่ฉันเห็นและรู้จัก ถือเอาการทำงานเพื่อความสุขความสะดวกสบายของตัวและลูกเป็นหน้าที่ของตน เหนือกว่าสิ่งอื่นใด เป็นชีวิตที่เหน็ดเหนื่อย พ่อบ้านออกมานั่งสูบบุหรี่พูดคุยกันอยู่กับเพื่อนบ้านที่หน้าห้อง บางคนลงมือตระเตรียมสิ่งของเครื่องใช้ในการทำงาน ง่วนอยู่อย่างรู้จักคุณค่าของเวลา และความหมายของการทำงาน แต่อีกหลายคนเดินท่อมๆ ไปสวนผัก เพื่อปลดถ่ายระบายทุกข์ตามธรรมชาติ เด็กๆ หลายวัยทั้งชายหญิง วุ่นวนอยู่บริเวณหน้าห้องแถวของตัว ยังไม่อยากออกไปเล่นไกลๆ ที่โตหน่อยก็รับหน้าที่ดูแลน้องเล็กๆ แทนแม่ที่ขลุกอยู่ในครัว เด็กบางคนก็นั่งกระวนกระวายรอแม่กลับมาจากตลาด เพราะในตะกร้ากับข้าวจะต้องมีขนมมาฝากเสมอ ชายอ้วนวัยกลางคน ผู้หาบเต้าฮวยขายทุกเช้า ร้องเสียงใสผ่านเข้ามาในตลาด แล้วแวะพักหาลูกค้าเจ้าประจำ สักครู่เขาก็จะเร่ไปยังตลาดอื่นๆ อีก พอสายเต้าฮวยก็หมด คอนหาเปล่ากลับห้องหับของเขาอย่างยิ้มแย้ม ทักทายผู้คนที่รู้จักตลอดทาง งานในรอบวันของเขาจบสิ้นลงแล้ว พร้อมกับผลกำไรที่พอเลี้ยงครอบครัว เมื่อข้าวปลาอาหารเรียบร้อยแล้ว แม่บ้านก็เดินออกมาตะโกนโหเวก เรียกพ่อบ้านและลูกๆ ให้เข้าสำรับ ตัวเองดูแลเก็บกวาดห้องหับ แล้วเก็บเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้ว ลงถังเตรียมไว้นำไปซักที่ท่าน้ำริมคลองในตอนสาย หลังจากพ่อบ้านไปทำงานแล้ว ภายในตลาดห้องแถวที่ฉันอยู่นั้น ค่อนข้างมืดทึบ แม้จะเป็นตอนที่เที่ยง ตะวันตรงหัว ความเคยชินมาเนิ่นนานทำให้พวกเราคุ้นกับบรรยากาศอันทึบทิม อุดอู้อย่างนี้ ฉันเองก็ยังคงรับภาระอย่างเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เพราะเราอยู่เพียงสองคน ก๋งกับฉันเท่านั้นในห้องแถวกร่ำคร่า ฉันรับใช้ก๋งและรับใช้ตัวเอง เช่นเดียวกับที่ตะเกียงลานอันเก่า รับใช้ทั้งในด้านให้แสงสว่างภายในห้อง กับให้ความร้อนเพื่อต้มน้ำชงชาจีน และก็เช่นเดียวกับมีดคมกริบทุกเล่มของก๋ง ที่ยังคงเป็นทาสที่ซื่อสัตย์รับใช้ฝีมือ และความขยันขันแข็งในงานอาชีพจักสานของก๋งทุกเมื่อเชื่อวัน ในตลาดของเราแห่งนี้ มีชีวิต ชีวิตที่ผูกพันยิ่งกว่านิยาย และชีวิตที่ราบเรียบจืดชืดเสียจนไม่มีใครจดจำนำไปเล่าสืบทอดให้ฟังต่อๆกันไปอีก แต่มันก็เป็นชีวิตที่คนเราแต่ละคนต้องประสบพบพานอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงให้พ้นได้ จะมีก็แต่เพียงว่าใครจะโชคดีหรือโชคร้ายบนเวทีแห่งนิยายชีวิตเท่านั้น ฉันมีเวลาว่างพอที่จะนั่งครุ่นคำนึงถึงนานาชีวิตในตลาดห้องแถวของเรา วันนี้คนแก่บางคนได้สิ้นลมแตกดับไปตามอายุขัย แต่อีกหลายชีวิตก็จะเกิดใหม่ขึ้นมาทดแทนในอีกไม่กี่วันไม่กี่เดือนข้างหน้า นั่นอย่างไร พี่จำเรียงเมียพี่หานเดินอุ้ยอ้าย เพราะท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว ฉันยังจำได้ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านไป ผัวเมียคู่นี้กระเซาะกระเซิง หอบหิ้วกันมาหาห้องแถวว่างในตลาดของเรา เช่าซุกซ่อนตัวให้พ้นจากการติดตามของผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายหญิง ทั้งคู่มีเงินติดตัวมาพอประทังความหิวไปได้ไม่กี่มื้อเท่านั้นเอง อีกไม่ช้าต่อมา พี่หานก็ได้งานทำและข่าวการพากันหนีก็ค่อยๆจางหายไป บำเหน็จแห่งความรักที่ทั้งสองก่อขึ้น ประจักษ์อยู่ในครันที่เปล่งขึ้นทุกวี่วันของพี่จำเรียง เดี๋ยวนี้คนในตลาดห้องแถวของเราไม่มีใครแอบติฉินนินทาถึงการแหกรั้ว ประเพณีของคนทั้งสองนี้อีกแล้ว เพราะความน่ารักละมุนละม่อมของพี่จำเรียง ผสานผสมกับความขยัน และรักครอบครัวของพี่หานนั่นเอง สมาชิกใหม่อีกรายหนึ่งที่จะตามติดมาปรากฏอยู่ในครันที่เริ่มมองเห็นได้ชัดถนัดตาแล้วของพี่นวล เฮียเพ่งไม่เป็นอันทำงานทำการเลยเทียว ขี่จักรยานไปกลับวันละหลายรอบจากห้องแถวถึงโรงงานวุ้นเส้นที่แกทำงานอยู่ เพื่อมาเยี่ยมเมียรัก พอพี่นวลเริ่มแพ้ท้อง โอ๊กอาก เฮียเพ่งก็ขอร้องให้เลิก ไปขายข้าวแกงที่โรงงาน เพราะเกรงว่าจะหักโหมและกระทบกระเทือนถึงเด็กในท้องได้ ตอนแรกพี่นวลเสียงแข็ง เพราะเสียดายรายได้ แต่เมื่อตระหนักถึงความเป็นห่วงบ่วงใยของเฮียเพ่งแล้ว ก็ต้องจำนน บัดนี้น้องสาวของพี่นวลอีกคนหนึ่งกลายเป็นแม่ค้าข้าวแกงและขนมจีนแทนพี่นวลเสียแล้ว ความรักและการแต่งงานของเฮียเพ่งกับพี่นวลก็เหมือนนิยายที่มีรสชาติ ควรแก่การจดจำ ฉันเพิ่งมารู้เอาภายหลังนี่เองว่า ถึงเป็นผู้ที่ยืนอยู่เบื้องหลังความสมหวังของชายหนุ่มหญิงสาวที่แสนดีคู่นี้ ถึงเป็นผู้ออกอุบายให้เฮียเพ่งไปบอกกับแม่ของแกว่าจะไปหางานในกรุงเทพทำ เก็บงำเงินทองได้แล้ว จึงจะมารับพี่นวลไปอยู่กินที่กรุงเทพ ซึ่งคำขาดนี้ทำให้ป้าเล็กจู แม่เฮียเพ่งถึงกับตกใจร่ำไห้มาหาถึง แล้วการก็เป็นไปตามที่วางไว้ คือกงทั้งแนะนำ ปลอบโยน และขู่ จนในที่สุดป้าเล็กจูต้องยอมผ่อนปรนตามความต้องการของลูกชาย แต่ก็ยังอุตส่าห์มีข้อแม้ว่า พิธีแต่งงานต้องจัดแบบจีน และเหียเพ่งต้องพาเมียมาอยู่ที่ห้องแถวเป็นการถาวร จะไปอยู่ที่บ้านพ่อตาแม่ใหญ่ไม่ได้ ป้าเด็กจูผู้ไม่รู้เบื้องหลังที่ก๋งกับเฮียเพ่งวางแผนร่วมกัน ได้มาขอร้องให้ก๋งเป็นเถ้าแก่ไปสู่ขอพี่นวลจากพ่อแม่ แต่ถึงปฏิเสธ โดยอ้างเหตุผลว่า แม้วัยของก๋งจะสมควรรับหน้าที่นี้ได้ แต่ฐานะของก๋งได้นัก แล้วก๋งก็แนะนำให้เชิญเจ้าของโรงงานวุ้นเส้น ที่เป็นนายจ้างโดยตรงของเฮียเพ่งอยู่แล้ว ไปทำหน้าที่เป็นเถ้าแก่สู่ขอแทน ต่อมาอีกไม่กี่สัปดาห์ ระฆังวิวาห์ระหว่างพี่นวลกับเฮียเพ่ง ก็กังวานหวานขึ้น ท่ามกลางความชื่นชมยินดีของญาติมิตรทั้งสองฝ่าย แน่นอน คนที่ซ่อนความปีติไว้อย่างลึกลับก็คือกง คุณงามความดีของพี่นวลพิสูจน์ได้ในอีกไม่นานวันต่อมา ความกระด้างกระเดื่องไว้ท่าวางทีที่ป้าเง็กจูแสดงต่อลูกสะใภ้ที่แกตั้งข้อชิงชังรังเกียจ ค่อยๆมลายหายไป ความสุภาพ อ่อนโยน ความรู้จักอดกลั้น
ความขยันขันแข็งลับของพี่นวลได้ชนะใจป้าเด็กจูอย่างสิ้นเชิง เดี๋ยวนี้ไม่ว่าไปหย่อนก้นอันอวบอ้วนลงที่ไหน ป้าเล็กจูปนต้องเอ่ยปากชมความดีงามของลูกสะใภ้คนไทย จนใครๆพากันนินทาว่า แกหลงเสน่ห์สะใภ้ไทยเสียแล้ว ยิ่งบัดนี้พี่นวลตั้งท้องขึ้นมา ป้าเล็กจูก็ยิ่งโอ๋พี่นวลอย่างไม่ยอมให้คลาดสายตาเลยก็ว่าได้ เฝ้าพร่ำอยู่ตลอดเวลาว่า อีกไม่นานแกก็จะได้เป็นย่าแล้ว แกเคยมาพูดกับก๋งหนหนึ่งว่า คืนนั้นถ้ากงไม่ให้แง่คิดกับแกแล้ว แกก็จะต้องเสียใจตลอดชีวิต เพราะนอกจากจะต้องเสียลูกชายแล้ว ยังอาจจะไม่ได้มีวาสนาพบลูกสะใภ้ที่ประเสริฐอย่างพี่นวล ในตลาดห้องแถวยังต้องมีนิยายแห่งชีวิตเรื่องใหม่ๆ ลีลาใหม่ๆ เกิดขึ้นให้ชมต่อไป เพราะที่ใดมีชีวิตที่นั่นย่อมมีนิยาย ครูบรรยงยังคงมาหาถึงแทบทุกวันหยุดประจำสัปดาห์ และครูยังครองตัวเป็นโสดอย่างเหนียวแน่นเช่นเดิม ครูไม่คิดแต่งงานจริง ๆ หรือนี่ ก๋งเอ่ยถามครูขึ้นในบ่ายวันหนึ่ง เมื่อครูมานั่งคุยด้วยที่ลานดินหน้าห้องอย่างเคย ครูหัวเราะเบาๆ แล้วตอบเลี่ยงๆว่า ไม่ได้คิดเสียนานครับ พอจะคิดก็รู้สึกว่าตัวแก่เกินไปเสียแล้ว การเริ่มต้นในเรื่องที่ดีที่งาม ไม่มีคำว่าช้าเกินไปหรือสายเกินไปหรอกครู ก๋งตึง อายุในราว 40 อย่างครูน่ะ เขาไม่ถือว่าแก่หรอก แต่ถ้าครูยังรั้งรอต่อไปอีก วันต่อวัน เดือนต่อเดือนจนเป็นปี ก็ไม่แน่ แล้วถ้าเกิดครูมาหวนคิด ต้องการเอาตอนที่แก่ตัวจริง ๆ แล้วจะยิ่งลำบากใจ ครูยิ้มเก้อเก้อจำนนถ้อยคำที่จะสนทนากับก๋ง หยิบเศษไม้ไผ่ขึ้นมา เขี่ยดินเล่นเหมือนหนุ่มน้อยขี้อาย ก๋งรีบเปลี่ยนเรื่อง เพราะเห็นครูทำท่าไม่สนุกกับการพูดคุยเสียแล้ว หมู่นี้ครูยังทำงานมากอย่างเดิมอีกหรือเปล่า ก็มากขึ้นทุกวันละครับ นักเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี แต่ครูมีเท่าเดิม นายอำเภอคนใหม่นี้เป็นอย่างไรบ้าง ยังไม่เคยเห็นหน้าเลย ผมยังไม่มีโอกาสสนิทสนมครับ แต่มีข่าวมาว่าเป็นคนดีมาก ตั้งใจทำงาน ครูพูดเสียงเรียบๆ ถ้าอย่างนั้นก็ดีนะ นายอำเภอเป็นคนสำคัญ เพราะเป็นคนมีอำนาจเหนือทุกคนในอำเภอ ครับ ผมก็คิดอย่างนั้น ฉันนั่งช่วยถึงทำงานจักสานไปพลาง หูก็เงียบฟังการพูดคุยไป ครูบรรยงคงนึกถึงฉันขึ้นมาได้ จึงพูดโผล่ขึ้นกับก๋งว่า เออ อีกไม่นานหยกก็จะจบชั้นประถม4จากโรงเรียนนี้แล้ว ผมคิดว่าหยกควรจะเรียนต่อไปอีก อาแปะคิดยังไงครับ ก๋งหันมามองหน้าฉันด้วยสายตาเยี่ยมแววปราณี ที่ฉันไม่เคยลืมเลยตลอดชีวิต ก็อยากให้เรียนให้มากที่สุด ก๋งพูดเสียงแผ่วเบา ครับ ผมก็ต้องการอย่างนั้น แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะมีกำลังส่งได้แค่ไหน เรามันคนยากคนจน ผมต้องการพูดเรื่องนี้กับอาแปะอยู่แล้วครับ ก๋งมองหน้าครูอย่างใคร่รู้ คือ ผมคิดว่า ครูพูด ผมจะอุปการะหยกเอง โดยอาแปะไม่ต้องห่วงกังวล ภาระของครูก็มากอยู่แล้ว
ครับ แต่กำลังจะหมดไป ปีนี้หลานผมที่ส่งเรียนที่โรงเรียนในจังหวัดจะจบแล้ว พอเขาหาเงินเดือนได้ ผมก็ต้องไม่ต้องส่งเสียอีกแล้ว ทางบ้านก็มีรายได้จากการขายผักขายดอกไม้ที่ตลาด พอกินพอใช้ จะเป็นการรบกวนครูและเอาเปรียบครูมากเกินไป ก๋งท้วงแกนออกตัวอย่างเกรงใจ ครูบรรยงยิ้มน้อยๆ พลางส่ายหน้า พูดอย่างหนักแน่นว่า อาแปะ อย่าคิดเรื่องรบกวน หรือว่าจะเป็นการเอาเปรียบผมเลย หยกเสียเปรียบเด็กคนอื่นๆ อยู่หลายอย่างแล้ว เมื่อไม่มีในสิ่งที่เพื่อนคนอื่นเขามีกัน ก็ขอให้หยกได้มีผมสักคนก็แล้วกัน ฟังคำพูดของครูแล้ว ฉันสะท้านวูบขึ้นมาในหัวอก สิ่งที่ฉันไม่มีคืออะไร ในความหมายอันคลุมเครือของครู ฉันคิดว่าฉันเดาออก ไม่ต้องบอกฉันก็นึกรู้ ก๋งเองก็นิ่งอึ้งไปเหมือนกัน นิ่งอยู่นานแล้วจึงเอ่ยเสียงเครือว่า แล้วแต่ครูจะเมตตาก็แล้วกัน ความเงียบงันแผ่ซ่านเข้าครอบคลุมหน้าห้องแถวที่เราสามคนนั่งอยู่นั้น อีกวาระหนึ่ง มันเป็นความเงียบงันที่เย็นยะเยือกเสียเหลือเกิน เย็นยะเยือกจนฉันอยากร้องไห้ หยก ครูบรรยงเรียกชื่อฉันออกมา ครับ จำไว้นะว่าหยกต้องตั้งใจเรียนหนังสือต่อไป เพื่อวันข้างหน้าจะได้มีความรู้รักษาตัวรอดได้ ครับ ฉันรับคำ รู้สึกตื้นตันในลำคอ พับเผ่าที่ขอบตาขึ้นมาทีละน้อย ผมจะเป็นคนดี ครูรู้ว่าเธอเป็นเด็กดี ครูเห็นเธอมาตั้งแต่เธอยังเด็กๆอยู่ เธอคงไม่ทำให้ครูผิดหวัง ครับ ความขมความขึ้น จากที่ไหนก็ไม่รู้ เกาะกุมอยู่ในปากของฉันจนพูดอะไรไม่ออกอีก น้ำตาปริ่มขอบตาเจียนจะหลั่งรินอยู่แล้ว หยกจำไว้ว่า
นอกจากจะมีก๋งแล้ว ในโลกนี้หยกยังมีครูอีกคนหนึ่งที่หวังดีกับชีวิตของเธอ ถึงสิ้นถึงแล้ว ครูก็ยังอยู่ คำพูดของครูบรรยงแผ่วเบา เหมือนเสียงกระซิบปลอบจากดวงดาวที่โผนฟ้าในคืนที่ฉันว้าเหว่ที่สุด ฉันเงยหน้าขึ้นมองไปที่ครู ใบหน้าของครูเป็นภาพที่ฝ่าเลือน ฝ้าเลือน เพราะม่านน้ำตาที่เอ่อท้นเต็มดวงตาทั้งสองของฉัน